สถานที่ท่องเที่ยวที่ท่านชมอยู่ในขณะนี้คือปราสาทปราติสลาวาเมืองปราติสลาวาประเทศสโลวาเกีย ปราสาทปราติสลาวา เมืองปราติสลาวา ประเทศสโลวาเกีย เป็นอาคารสีขาวทรงสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ บนเนินประตูประดับรูปปั้นเชิงสัญลักษณ์ แบบบาโรก ลานกว้างหน้าปราสาทและรูปปั้นสุทธปลุกหน้ายอดม้า ทั้งหมดเป็นเอกลักษณ์ของปราสาทปราติสลาวา ปราสาทปราติสลาวา เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของประเทศสโลวาเกีย ตั้งอยู่บนเนินเขาริมแม่น้ำดานูบ มองเห็นได้ทั่วเมือง สร้างมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 9 และได้รับการบูรณะใหม่อย่างงดงาม ในศตวรรษที่ 20 สิ่งที่น่าสนใจคือ 1. สถาปัตยกรรมแบบบาโรกเรเนซองส์เป็นอาคารทรงสี่เหลี่ยม พร้อมหอคอยสี่มุม เป็นเอกลักษณ์มาก 2. ประตูชัยและรูปปั้นนักรบ เช่นเบโรเกต และรูปปั้นกษัตริย์ซือวาโตปลุก 3. พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์สโลวาเกีย ภายในปราสาท มีนิทรรศการโบราณวัตถุและของสะสม ทางประวัติศาสตร์ 4. จุดชมวิวเมืองบราติสลาวา และแม่น้ำดานูบ แบบพาโนรามาได้ภาพสวยมาก 5. กิจกรรมสำหรับนักท่องเที่ยว เช่นเดินชมความงามรอบลานปราสาท และประตูบาโรก เข้าชมพิพิธภัณฑ์ภายใน เดินเล่นถ่ายภาพวิวเมืองจากจุดชมวิว เดินจากปราสาทลงสู่เขตเมืองเก่าได้สะดวก
Woke up to the glow of the morning light. The world feels golden, everything's so bright. Dancing in the mirror to a beat I make. Every little moment's a joy I take. Oh, sunshine on my mind. Every little step I leave the gloom behind. Oh, laughter in the breeze, happiness is blooming like the cherry trees. The sky's a canvas painted blue and white. I chase the clouds away, they take flight. Skipping down the sidewalk with a carefree grin. Every day's a story, let the fun begin. Oh, sunshine on my mind. Every little step I leave the gloom behind.
Oh, laughter in the breeze, happiness is blooming like the cherry trees. Let's run through the fields, let's taste the rain, shake off the weight of yesterday's chain. Hearts so light, they're ready to soar. This is the life we've been waiting for. Oh, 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 oh. Sunshine on my mind, every little step I leave the gloom behind. Oh, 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 oh. Laughter in the breeze, happiness is blooming like the cherry trees. Oh, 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 oh. Ow, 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 ow. Woke up to the glow of the morning.
สนุกไหมครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Goodbye.